ช่วงนี้อยากให้มีคนติดตามจัง
ไอกินซินดี้บัส
ไป
บัส บัสฮะ
นี่เดินไปบ้านยายเด้อ
โอเค ไปกัน เดี๋ยวไม่เร็วเดี๋ยวไม่ พาไปดูบ้านจ้า นี่คือบ้านเรา เราไม่เข้าไป นี่คนเต็มเลย กินเหล้ากันกินเหล้าแต่เราไม่ไปนะเราไปเล่นกับเพื่อนเรา เพิ่งจะออกมาตะเกียบเนี่ย บาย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 เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อย่าอย่า อย่า แต่ที่จริงไม่ได้อยากคุณ เราแค่เรียกเขาว่าอยากนะคะ บ๊ายบาย
พอแล้วมั้งลุงจ้อย
บายบายไปเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอุ่นใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอานี่ใส่ในกระมังนู้นเนี่ย กระมังใหญ่เนี่ยเด้เด้ ไอ้กัส เอาน้ำแข็งใส่เด้
ดูอยาก นี่ก็ของดังเขาปิดไฟแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะมาเล่น ไอซินดิกัส
อ่าเฮ้ยเลื้อยหน่อยเด้
ไอกินซินดิบัส
เดี๋ยวบุญทิ้งแป๊บนึง
บัส บัสบัสบัส บัส นี่ ไปครับ